สวัสดีครับ วันนี้มาแกะกล่องสินค้าชนิดหนึ่ง คือเตาแก๊สปิกนิกครับ เป็นของจำเป็นที่จะต้องออกไปข้างนอก เวลาไปตั้งแคมป์ไปนอกบ้านนะ อยู่บนหลังคารถในแคมป์เอาไว้ทำอาหารอุ่นอาหาร นี่ เขาก็ห่อมา เป็นแผ่นกันกระแทกอะครับห่อมาแบบนี้ แต่ข้างในนี่จะจับดูแล้วเป็นน่าจะเป็นกระเป๋า ตามในรูปที่สั่งสินค้าไปนะครับแพ็คกันกระแทกมาอย่างดีครับ ตัดตรงนี้เลยนะนี่เลยครับแตนแตนแตนออกมาแล้วครับอุ้ยชนอ้าวเป็นกระเป๋าเป็นกล่องมาครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นกล่องมามียังไงบ้างเอ่ยอ๋อกล่องนี้เขาเปิดปิดแบบนี้ครับเห็นไหมล็อกปั๊บแอนแอนออกมาแล้ว ว้าว ก็ตามรูปออกก็อยู่ในกล่องนี่ครับ นี่ของ Portable Gas Stove ภาษาจีนโอ้ยคนจีนนี่ก็ทำสินค้าขายทั่วโลกแล้วตอนนี้ ของไทยไม่ค่อยมีเลยนะมีแต่ของคนจีน ดูครับ ดูนะแข็งแรงดี อันนี้อยู่ล่างหรืออยู่บน เดี๋ยวนะครับ เอาตัวนี้ออกมาก่อนนะแผ่นรอง คู่มือการใช้ คงจะดูเอา เฉพาะภาพนะ ภาษาจีน ก็ดูตามนี้ครับ ก็ถือว่าใส่กล่องมา แบบนี้ก็ดีครับ โอ้นี่เหรอ โอ้ตรงนี้ เอ๊ะหัวเมื่อกี้นี่ จะตั้งแบบนี้ นะครับ เป็นแก๊สกระป๋องใช้ เพราะว่าตรงนี้ที่เปิด ใส่แก๊ส กระป๋อง เขาบอกว่าเป็นสองระบบนะ อ๋อสองระบบ อาจจะต่อ ตรงนี้เป็นกระป๋องแก๊สนะ ตรงนี้ก็เป็นอีกระบบหนึ่งอ๋ออาจจะเป็น จาก ถังอีกทีหนึ่งนะตรงนี้ครับ บอกเป็นสองระบบนะ วันนี้ยังไม่ได้ใช้งานครับแก๊สกระป๋องยังไม่ได้ซื้อมา ที่การใช้ก็บอกไว้แบบนี้เนาะ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นรูอะไรเอ่ย หรือเอาไว้จับไหม ขอทดลองใช้ก่อนครับครั้งแรกที่สั่งซื้อมานะ คงจะใช้ได้นานนะ ดูมาหลายยี่ห้อ อันนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะ ที่ซื้อแบบนี้ก็เพราะว่ามันจะได้ตั้ง แข็งแรงหน่อย แต่ที่บังลมไม่มีนะ อาจจะเอากล่องของมันก็ได้นะ เวลาทำอาหารนะ ดูในรูปภาพตอนแรกคิดว่ากล่องจะ แข็งแรงกว่านี้ ก็โอเคครับแค่นี้ เนี่ย นี่ถ้าเกิดว่าอยู่กลางแจ้งนะ ก็ปิดแค่นี้ โอเคครับเราได้ดูรูปลักษณ์ของมัน เดี๋ยวเก็บ คืนเข้าไปก่อนเพราะว่ายังไม่ได้ใช้ เมื่อกี้มาแบบนี้เนาะ โอ้ เก็บเข้าไปก่อนครับ อยู่แบบนี้เนาะ นี่ ก็ปิดไว้แบบนี้ครับถูกต้องแล้ว โอเค เราแกะกล่องแล้วก็ได้ของ ตามนี้ครับ เวลาใส่ คืนอยู่แนวไหนนะ ถูกด้วยโอเคครับ กลับมาเหมือนเดิมแล้ว ก็ดีครับมีกล่องใส่อยู่ คนนั้นดูหลายยี่ห้อเลยแหละที่ดู เดี๋ยวทดลองใช้ดูก่อนครับเพราะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวก็ดูการรีวิวนะครับ โอเคครับ โอ้ย เมาตกอีกแล้วที่แคบเหลือเกิน ครับซื้อของมาเตรียมไว้ทุกอย่างเดี๋ยวก็ จะออก ลุยครับ ไปทำงานนอกสถานที่ครับเอาคอมขึ้นไปด้วย ใช้โซลาร์เซลล์ ใช้ อุปกรณ์ต่างๆ โอ้ย ที่มันเล็กแต่มันตกบ่อยครับตรงนี้ โอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามชม ขอบคุณทุกคนที่กด ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็พบกันใหม่นะครับ วิดีโอหน้า จะรีวิวแกะกล่องอันไหนเพื่อนำไปใช้ใน การออกข้างนอกต่อไปครับ โอเคครับสวัสดีครับ